กราบคารวะอาจารย์หมอเขียวค่ะ กราบคารวะคุณรู้ทุกท่านเจริญธรรมสำนึกดีพี่น้อง ทุกท่านค่ะ ชื่อละอองดาวสง่างามนะคะชื่อทางธรรมว่านาศีล เป็นเตรียมจิตอาสาประจำอยู่ที่หอมบุญอโศกจังหวัดแพร่ค่ะ เป็นนักศึกษาวิชชารามชั้นปีที่1วันนี้จะมาขอส่งการบ้าน เรื่องอานิสงส์ของการแบ่งปันการให้นะคะ แล้วก็การมีศีลในการดำรงชีวิตนะ คือแต่ก่อนนั้นภาพที่เราเห็นติดตาคือพ่อแม่เป็นเกษตรกรนะคะ พ่อแม่จะเป็นผู้แบ่งปันให้กับเพื่อนบ้านมาตลอดโดยเฉพาะที่เห็นชัดก็คือการทำนาแล้วแบ่งข้าว แลกกับค่าแรงนะคะไม่ใช่เป็นเงินอันนี้คือภาพที่อยู่ในความทรงจำของเราแล้วเราก็ปฏิบัติตามมาจนกระทั่งถึงทุกวันนี้นะ การให้ตอนนั้นน่ะ มันไม่ให้ด้วยใจที่บริสุทธิ์นะคะ คือให้แล้วเรายังอยากได้สิ่งดีๆจากผู้อื่นอยากได้รอยยิ้มอยากได้คำขอบคุณ อยากได้ สิ่งกลับมาดีๆอะค่ะมันไม่ใช่ให้อย่างที่อาจารย์สอน <laughs> จนกระทั่งอ่ะเดี๋ยวนี้อาจารย์สอนให้เราให้แล้วไม่คิดที่จะเอาอะไรจากใครให้ได้ เนี่ยค่ะคือเป็นจุดเปลี่ยนของตัวเอง จะเล่าถึงย้อนตอนนั้นแม้แต่สิ่งที่เราให้ลูกนะคะคือเราสอนลูกเรายังอยากได้สิ่งดีๆจากเขากลับมาอยากให้ลูกเป็นอย่างนั้นเป็นอย่างนี้เป็นอย่างที่แม่เป็นนะคะ จนกระทั่งวางใจ ถ้าเรายิ่งเราพูดลูกก็เหมือนจะต้านนะคะ มันไม่ชัดเขาจะนิ่งเหมือนเขาไม่ทำอะค่ะ เดี๋ยวนี้เริ่มชัดแล้วค่ะเพราะว่าเป็นแม่เลี้ยงเดี่ยวตั้งแต่ลูกอายุ13เดี๋ยวนี้เขา ก็21แล้วนะคะเราเห็นความ เปลี่ยนแปลงของเขาแบบนิ่งๆนิ่งๆที่เขาเหมือนมันไม่แสดงออกอะค่ะ จนกระทั่งปีหนึ่งเนี่ย เราใช้ให้เขาใส่เอาดินใส่ถุงนะเขารู้สึกขยะแขยงดินนะคะคือมันเป็นความผิดของเราที่ส่งลูกไปเข้าโรงเรียนกับ ผู้มีอันจะกินนะคะ <laughs> มันเป็นความผิดของเราตอนนั้นเราคิดว่าให้สิ่งดีๆกับลูกแต่พอมาพบคุณกับอาจารย์หมอเขียวอะไรเราชีวิตเราเปลี่ยนความคิดเราก็เปลี่ยนเราเกือบกลับลำไม่ทันนะคะก็บอกให้ลูกเอาดินใส่ถุงรู้สึกลูกขยะแขยงหาถุงมือมาเป็นสิบสิบคู่เดี๋ยวฉีกเดี๋ยวฉีกเราก็สอนลูกว่าเนี่ย ไอ้จับดินอะไรเนี่ยมันเหมือนกับการรีแลกซ์นะลูกมันช่วยให้เราบำบัดนิ้วมืออะไรจากคอมหน้าจออะไรเนี่ยฮะ เขาก็ฟังนะคะแต่เขายังไม่ทำปีหนึ่ง <laughs> ก็ยังเพียรไปซื้อถุงมือแต่พอปีเทอมปีสองไปรับลูกมานะคะ ปีนี้เขาไม่ใช้ถุงมือค่ะเขาจับดินแบบ รู้สึกไม่ขยะแขยง เขาก็ใส่เอาดินใส่ถุงไป เราเริ่มเห็นความพัฒนาของลูกมานิดๆพอปีสาม <laughs> ปีสามเขาไปรับกลับบ้านแม่วันซืนเขาถามว่าแม่ปีสามหนูจะเปลี่ยนจาก ที่เป็นห้องแถวสูงๆนะคะมาเป็นทาวน์เฮาส์ไปอยู่กับพี่เป็นรุ่นพี่ ซึ่งเพื่อนเขาไปฝึกงานแล้วย้ายออกนะมันต้องไปหาเพื่อนแชร์ห้องอะค่ะ เขาถามว่าแม่ กลับบ้านนี้ช่วงนี้เขาปลูกอะไร ที่มันเหมาะกับฤดูนี้แม่เฮ้ยแล้วว่าเฮ้ยเขาคิดจะปลูกได้เหรออะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วเขาบอกว่าฤดูร้อนมันต้องเป็นพวกแตงไทยเป็นบวบเป็นถั่วอย่างเงี้ยลูกกะหล่ำไอ้อะไรบรอกโคลีอย่างนี้มันไม่ถูกกับฤดูเราว่าโอ้อันนี้สงของการให้ไปแล้วไม่คิดที่จะเอาแม้แต่ว่าการสอนลูกเราไม่อยากได้ดีจากเขานี่ เขาซึมซับมาทีละนิดละนิดเด็กสมัยนี้ถามเรื่องปลูกได้เหรออะไรอย่างเงี้ยมันเป็นความตื่นเต้นและภูมิใจใครที่เราได้สั่งสมมาทีละนิดละนิดคอยแล้วเขาก็รู้จักบอกว่ากิเลสรู้จักคำว่า กรรมอะค่ะพอเขามีตุ่มมีอะไรเกิดขึ้นกับตัวเขาเขาว่าแม่สงสัยเวรกรรมไอ้โน่นไอ้นี่มันตามทันโอ้เราก็บอกว่า ไม่จำเป็นที่เราจะต้องไปกรอกหูจนน่ารำคาญนะคะเราปฏิบัติตัวเองเป็นตัวอย่างให้เขาเขาก็ซึมซับ
อืม
ไม่มันไม่น่าเชื่อว่ามันเปลี่ยนจิตวิญญาณของคนได้ค่ะอันนี้คือทำให้หนูรู้สึกมั่นใจที่จะเป็นแบบอย่างที่ดีให้กับคนทั่วไปแล้วแม้แต่ลูก ที่เราคิดว่าเราเปลี่ยนเขาไม่ได้มันเป็นสิ่งมหัศจรรย์ค่ะยิ่งเราเข้าหาสัตบุรุษคืออาจารย์นะคะทำงานร่วมกับอาจารย์แล้วกับหมู่มิตรดีเนี่ย ยิ่งชัดเจนมากค่ะสิ่งที่ผลผลิตที่เราเอาไปให้หมู่มิตรดีและให้อาจารย์นี่ค่ะอันนี้สูงแรงมากทำให้เรามีปัญญาเพิ่มขึ้นเรื่อยๆเรื่อยๆเห็น มิจฉาเปลี่ยนมิจฉาเป็นสัมมาค่ะ ทั้งที่เราไม่คิดว่าเอ๊ะเราคิดได้ยังไงอย่างนี้มันมาเองอะค่ะเนี่ยค่ะยิ่งทำให้หนูมั่นใจในเส้นทางนี้จะภาคเพียรทำตามอาจารย์และหมู่มิตรดีต่อไปค่ะวันนี้ก็ส่งการบ้านแค่นี้ค่ะคุณรู้ ค่ะสาธุค่ะ
ค่ะ ค่ะอนุโมทนาอาณาศีลค่ะ
ค่ะสาธุค่ะ
ส่วนสำคัญที่สุดคืออาณาศีลให้แล้วไม่คิดจะเอาอะไรจากใครให้ได้นะคะแม้แต่ลูกก็เลยทำให้ ไม่มีตัวที่ไม่มีกิเลสเราไปปิดกั้นนะคะทำให้ลูกเขาก็จะได้รับตามสิ่งที่จะเป็นไปได้จริงของชีวิตเขาอะค่ะ ค่ะแต่เด็กสมัยนี้นะคะเขามี
ค่ะ
เด็กรุ่นใหม่เนี่ยเขา เวียนกลับมาทำกสิกรรมกันก็มี ในข้อมูลมีเยอะนะคะ Smart Farmer นะคะ กสิกรรุ่นใหม่นี่ค่ะ เกษตรกรรุ่นใหม่นี่เราจะได้เห็นมีข้อมูลมีงานวิจัยแล้วก็มีในสังคมเพิ่มขึ้นแล้วค่ะ ค่ะอาณาศีลก็ตั้งมั่นนะคะไม่เอาดีจากเขานะคะ
ค่ะ
มีการเปลี่ยนแปลงไปในทางที่ได้ดั่งใจเราเราก็ยินดีนะคะเราก็ยินดีกับเขาอนุโมทนากับเขาแล้วก็ เมตตาอุเบกขานะคะ
ค่ะ
เพราะว่านี่คือ นี่คือเส้นทางที่จะไม่ไปปิดกั้นเขา ถ้ามีความอยากของเราจะไปกั้นทำให้เหตุการณ์ที่ควรจะเป็นแบบราบรื่นกลายเป็นว่ามีอุปสรรคนะคะ
ใช่ค่ะ <chuckles> ค่ะตอนนั้นมันเป็นพรหมสามหน้าค่ะคุณลุหนูจะบีบคอให้เขามาทางด้านการเกษตรแต่เขาไปเรียนวิทย์เคมีไปฮะมันจะไปเรื่อยๆเรื่อยๆค่ะหนูอยากให้เขาอยู่กับสวน
ค่ะ
<chuckles> มันมีความอยากอยู่ตัวนั้นนะคะคุณลุ <chuckles>
ค่ะค่ะตอนนี้ทำได้แล้วนะลดความอยากได้แล้วล้างความอยากได้แล้วค่ะค่ะอนุโมทนาค่ะ
ค่ะ ค่ะ ค่ะสาธุค่ะ
ค่ะมัน
ยินดีด้วยกับอนาศีลนะคะ อาราดองอองดาวค่ะ
ค่ะขอบคุณ ค่ะขอบคุณค่ะพี่นกคิดถึงนะคะ <chuckles>
ค่ะฟังเรื่องแล้ว อะไรนะเป็นเหตุจูงใจเลยว่า ตัวนกเองก็ต้องวางให้ได้ <laughs> เพราะถ้ายังมีความอยากให้ลูกมาทางนี้มันก็ยังไม่ประสบความสำเร็จสักทีนะคะ
<chuckles> ค่ะ ค่ะ
ก็จะพยายามวางใจให้ได้เหมือนอาณาศีลค่ะ
ค่ะ
อ๋อมีคุณแม่หลายท่านเลยนะคะ <laughs> แอบอยากให้ลูกมาในทางนี้แหละทางที่แม่ว่าดีแล้วเนี่ยนะคะ
ค่ะ
ใช่
ลืมไปว่าแม่นั่นแหละเป็นอุปสรรคที่ทำให้ลูกมาไม่ได้เพราะความอยากของแม่นั่นเองนะคะ
ใช่ค่ะ <chuckles>
ใช่ใช่
ค่ะ <laughs> ก็เลยเป็นการบ้านที่มีประโยชน์กับพี่น้องหลายหลายส่วนเลยนะคะได้หลายประเด็นเลยค่ะ